สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับของวันที่ 3 นะครับตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็มาเข้าแบบเด้งๆนะครับมาเข้าอยู่ที่ทั้ง 3 หน่วยเลยนะครับวันนี้ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเจาะนะครับ เจาะอยู่ที่ 7337 แล้วก็ 7007 แล้วก็แตก 3 ตัวนะครับอยู่ที่ 307 นะครับ ผลก็คือ 370 กับ 73 นะครับวันนี้ก็เข้าเจาะอยู่ที่ 2 ตัวนะครับแล้วก็ 3 ตัวแตกนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ตัวเด่นนะครับเด่น 2 วิ่ง 2 รูด 2 นะครับ ก็เข้าเจาะอยู่ที่ 2 เด้งนะครับก็คือ 2662 กับ 9669 นะครับผลก็คือ 169 กับ 26 นะครับวันนี้ก็มา 26 ตรงๆส่วน 9669 ก็มาตัวกลับนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเด่นนะครับเด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 นะครับ ก็เข้าเจาะอยู่ที่ 4224 นะครับผลก็คือ 324 กับ 30 นะครับ วันนี้ก็มาแบบเด้งๆทั้ง 3 หน่อยเลยนะครับ ส่วนฮานอยนะครับของวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับ แอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับ เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่ 5 นะครับ แล้วก็ 0 9 8 1 นะครับ แล้วก็จะให้ตัวเด่นนะครับเด่นอยู่ที่ 5 นะครับเด่น 5 รอง 0 นะครับ เด่นอยู่ที่ 5 ตัวรองก็คือ 0 จับคู่เด่นนะครับจะมีอยู่ที่ 50 51 58 59 01 08 09 91 98 แล้วก็ 81 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับจะมีอยู่ที่ 150 851 958 950 นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ แอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับ เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่ 9 7 6 1 4 8 นะครับ เลขเด่นนะครับแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับ เด่น 9 รอง 7 นะครับ เด่นอยู่ที่ 9 ตัวรองก็คือ 7 นะครับ จับคู่เด่นนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 91 94 96 97 98 71 74 76 78 61 64 68 แล้วก็ 14 18 แล้วก็ 48 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ 1 7 4 6 9 7 4 9 8 6 7 8 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับแอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ เด่น 6 นะครับ เด่นอยู่ที่ 6 นะครับ เด่น 6 ตัวรองก็คือ 3 นะครับ จับคู่เด่นนะครับ จะมีอยู่ที่ 60 62 63 64 65 69 30 31 32 34 35 ก็ 39 นะครับแอดกลับหัวให้ด้วยนะครับ เลข 3 ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ 9 6 3 0 6 3 ก็ 6 6 9 6 6 3นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมกลับหัวด้วยนะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ